สวัสดีครับพบกับผมนะครับคลิปอ้ายเจิ้นนะครับกับบรรยากาศตลาดนัดยามเย็นนะครับคลิปนี้ก็เป็นตลาดเย็นวันอาทิตย์นะครับ บรรยากาศวันนี้หนาวมากเลยนะครับกับชลบุรีนะครับ อากาศก็หนาวเย็นมาหลายวันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เมนูมื้อเย็นเย็นนี้วันอาทิตย์นะครับจะทานอะไรกันดีนะครับเดี๋ยวเจิ้นพาไปชมแนะนำเมนูตลาดนัดยามเย็นนะครับไปชมกันเลยครับ นี่เลยนะครับน้ำเต้าหู้ตลาดนัดยามเย็นก็มีให้บริการนะครับกับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ร้อนๆนะครับถุงละ12 บาทนะครับกับน้ำขิงร้อนๆนะครับ เมนูอาหารมื้อเย็นนี้นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นต้มยำขาหมูนะครับ ถุงละ30 บาทนะครับกับร้านแกง30 บาทนะครับมีหลายอย่างมากมายให้เลือกนะครับ ร้านข้าวยำแหนมวันนี้ก็มีมาให้บริการนะครับยำกันใหม่ๆสดๆที่ตลาดเลยนะครับ ก็จะเป็นร้านหม่ำเนื้อหม่ำหมูหม่ำไส้กรอกอีสานนะครับ กับหมูปิ้งหมูย่างนะครับ วันนี้ก็มีมาให้บริการนะครับ นี่เลยนะครับน้ำจิ้มยั่วๆรสเด็ดนะครับกับร้านลูกชิ้นย่างนะครับ ผักฟรีนะครับผักมีหลายหลากมากมายให้เลือกนะครับกับร้านนี้ ร้านตำป่นนะครับตำป่นน้ำพริกแมงดาป่นปลาทูป่นเห็ดนะครับ ตำกันสดๆที่ตลาดนะครับวันนี้ก็มีมาให้บริการเช่นเคยนะครับร้านนี้ก็จะมีให้บริการเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารทางเหนือนะครับ ถุงละ30 บาททุกอย่างนะครับ ก็มีหลายอย่างมากมายให้เลือกนะครับ ร้านอาหารทางเหนือบ้านเรานะครับ ร้านปลาทูนึ่งนะครับปลาทูนึ่งปลาทูทอด ปลาโอปลาเค็มนะครับกับตลาดนัดยามเย็นของเราก็มีมาให้บริการทุกวันนะครับกับร้านปลาทูทอด แล้วก็จะเป็นร้านส้มตำนะครับส้มตำปูส้มตำไทยส้มตำปูปลาร้าหลายอย่างมากมายให้เลือกนะครับก็มีให้บริการทุกวันเช่นกันนะครับกับร้าน ส้มตำรสเด็ดนะครับ แล้วก็จะเป็น ไก่ต้มน้ำปลานะครับ ต้มหัวหมูพะโล้นะครับ กับร้านอ้ายเจิ้นนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่บ่าย 3 ถึง 3 ทุ่มนะครับ กับตลาดนัดอินเตอร์ปากทางบ้านอู่เส้นบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้อ้ายเจิ้นก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์สอบถามเข้ามากันได้นะครับ กับบรรยากาศตลาดนัดยามเย็นนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ